สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมิถุนค่ะนะคะ หรือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนนะคะ ก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานรวมค่ะ อาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้งสามสถานะ เราจะเริ่มต้นจากสถานะของคนที่มีคู่ ตามด้วยคนคบ คนคุย และปิดท้ายด้วยคนโสด พลังงานของคุณในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ Ace of Swords ค่ะ Four of Pentacles Ace of Pentacles Ace of Cups Ace of Wands และ The Lover ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ พลังงานในด้านของการเงินของคุณค่อนข้างดีนะ เพราะฉะนั้นงานคุณก็มีความมั่นคง แต่ก็เต็มไปด้วยความเครียด เต็มไปด้วยความกดดันหลากหลายเรื่องเหมือนกันนะคะ บางทีคุณก็รู้สึกอึดอัด จนอยากที่จะแบบปลีกวิเวก อยากจะไปหาที่ที่แบบว่าเป็นเซฟโซนของคุณที่มันไม่ต้องรับภาระเรื่องงานเยอะนะคะ แต่ยิ่งงานเยอะเท่าไหร่ก็ทำให้การเงินของคุณเนี่ยได้เป็นกอบเป็นกำ คุณสามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้หรือเอาเงินไปใช้จ่าย สิ่งที่คุณอยากจะทำอย่างเช่นการลงทุนหรือการทำอะไรต่อยอดอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะทำได้ ในเรื่องราวของความรักบางทีนะคะ ก็อาจจะอยู่ไกลกัน แต่การอยู่ไกลกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ห่างเหินกันนะ เพราะว่าเขาก็ยังคงติดต่อยังคงสื่อสารกับคุณอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ตั้งเป้าตั้งแพลนว่าเออจะได้เจอเจอกันหรือจะได้กลับมาใช้เวลาอยู่ด้วยร่วมกันอีกตอนไหนนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานความรักอยู่ในเกณฑ์ดี มีแค่เรื่องของการงานที่ทำให้คุณเคร่งเครียดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจอะไรบางอย่างนะคะ ในแง่ของการงานเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าเครียดอย่าคิดมากค่ะนะคะ ยิ่งคุณงานเยอะมันก็ยิ่งโชคดีมากกว่าใครอีกหลายๆคนที่ ไม่มีงานนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูค่ะ พลังงานของคนรักคู่ครองชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขึ้นมาเป็น Ace of Pentacles ค่ะ ตามมาด้วย The Emperor Hermit King of Pentacles ค่ะ Ace of Cup และ Nine of Cup มันเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลกัน ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ แล้วก็คนรักคู่ครองของชาวราศีเมถุนเนี่ยในด้านของการเงินค่อนข้างที่จะมีความมั่นคง เขาอาจจะมีรายได้จากจุดอื่นๆ จาก ที่อื่นๆนะคะ นอกเหนือจากงานประจำของเขานะ ซึ่งรายได้นี้ส่งผลดี มี มีจำนวนค่อนข้างมากที่จะทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยเครียดสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เผลอๆแล้วคุณคุณคุณชาวราศีเมถุนอาจจะกำลัง อยู่ห่างไกลและคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนไกลเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ แล้วในด้านของการงานของเขาเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างมีความมั่นคง มากเลยทีเดียวนะคะการเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะนะนอกเหนือจากการงานที่ได้จากการเงินแล้วเนี่ยนะการเงินที่ได้จากการงานแล้วเนี่ยก็ยังคงมีรายได้จากจุดอื่น อาจจะเป็นในเรื่องของการเล่นหุ้น หรือการเล่นคริปโตหรืออะไรต่างๆนานาก็เป็นได้นะคะมีรายได้จากจุดอื่นๆเข้ามาช่วย support ก็ทำให้การเงินของคนรักคู่ครองของชาวราศีเมถุนอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีแค่เรื่องพลังงานแห่งความรักค่ะที่มันมีความไกลไกลห่างกันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันนะคะแต่ก็เป็นพลังงานของคนที่ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขไม่ได้มีความทุกข์สักเท่าไหร่นะคะถึงแม้อยู่ไกลแต่หัวใจก็ยังอยู่ใกล้กัน มาดูค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ไพ่ Three of Pentacles ค่ะ Three of Cups Death Ten of Swords Ten of Wands อืม แล้วก็ Knight of Cups ค่ะ มันมีความคิดถึง มันมีความคิดถึง มันมีความ โหยหาอยู่ในนี้นะ ในพลังงานหน้าไพ่ คุณสองคนไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน นะ แต่อยู่ห่างไกลกัน มีในเรื่องของระยะทางมาเป็นตัวแปรนะ แต่ก็อดคิดถึงกันและกันไม่ได้ คิดถึงช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน เวลาที่อยู่ใกล้ชิดกันนะ ทั้งคุณก็คิดถึงเขาและเขาก็คงคิดถึงคุณอยู่เช่นกันค่ะนะคะ เรียกได้ว่าตัวห่างไกลแต่ใจยังอยู่ใกล้ชิดกัน มาดูว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมในความสัมพันธ์นี้ที่มีความห่างไกลเป็นตัวแปรของความรักนะคะ มันมีความรู้สึกอึดอัดติดขัด นะคะ เป็นความรักทางไกลจริงๆ อืมนะคะ อยากมาหา แต่ก็จะต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องต่อสู้ฟันฝ่า ใจคิดอยากเดินทางมาหาอยู่ตลอดเวลา แต่ตอนนี้เหมือนกับได้แค่คิด แต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ มีปัญหาในด้านสุขภาพของเขาเข้ามาด้วย ทำให้เขาเริ่มรู้สึกกลัวนะคะ กลัวว่าไอ้ปัญหาสุขภาพของเขานี่แหละ มันจะเป็นตัวถ่วงทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวนะคะ มีแนวโน้มที่เขาจะวางแพลนเดินทางมาพบมาเจอเจอคุณ แต่ในช่วงนี้เขาอาจจะต้องเคลียร์ปัญหาที่มันคาราคาซัง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานะการงานของเขานะคะ หรือพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือโรควิตกกังวลซึมเศร้าเนี่ย เขาต้องพยายามแก้ไขมัน หลังจากที่เขาแก้ไขทุกอย่างเรียบร้อย ฝ่าฟันทุกอย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจ เขามีโอกาสที่จะเดินทางมาหาคุณคุณชาวราศีมิถุนด้วย เพราะฉะนั้นอดใจแล้วก็ตั้งตารอคอยนะคะ ลักษณะ ความรักนี้คือความสัมพันธ์ทางไกล รักทางไกลค่ะนะคะ ที่ มีแค่ร่างกายไกลห่าง แต่หัวใจอยู่ใกล้ชิดกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ มาถึงพลังงานของคนคบกันคุยกันนะคะ ชาวราศีมิถุน มาดูซิเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ The World ค่ะ Nine of Cups The Magician The Star King of Pentacles ค่ะ Knight of Swords พลังงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี น่าจะมีความสุขเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็มีวี่แววที่จะรีเทิร์นกลับเข้ามาหากัน สิ่งที่คุณวาดหวัง สิ่งที่คุณตั้งใจรอคอยจะเริ่มที่จะเห็นเด่นชัดมากขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคนะคะ มีเข้ามาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่ว่ามันก็ค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไขไปทีละเปาะทีละเปาะ ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในด้านของการงานนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงค่ะ ถ้าเกิดคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวพันกับคนต่างชาติต่างภาษา มีแนวโน้มที่จะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น คุณจะสามารถทำงานได้อย่างคล่องตัวจนผลงานเป็นที่น่าประทับใจของคนรอบข้างนั่นเอง ในด้านของการเงินนะคะ มันมีการเงินที่เข้ามาจากหลากหลายทางให้คุณได้ ได้ใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคิดอยากจะลงทุนทำอะไรเพิ่มเติม คุณสามารถทำได้นะ ชาวราศีมิถุนในสถานะนี้นะคะ มาดูค่ะว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยพลังงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Strength ค่ะ Ace of Wands Knight of Swords Judgment Queen of Swords และ Four of Four of Wands ค่ะ พลังงานไม่ได้แย่เลยนะ อยู่ในเกณฑ์ดี การงานเขาค่อนข้างเยอะค่ะ ต้องมีหน้าที่หรือบทบาทอะไรสำคัญสำคัญนะคะ ทำให้เขาเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ แล้วบางครั้งนะคะ ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยาย การต่อยอดในแง่ของการงานนะคะ ส่วนในด้านของการเงิน เป็นการเงินที่ได้จากสิ่งเก่าๆ ผลงานเก่าๆที่ทำทิ้งไว้ ออกดอกออกผลมาให้คุณได้เก็บเกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นในด้านการเงินก็ยังไม่ติดขัดนักนะคะ ส่วนในด้านของความรักถือว่าอยู่ในเกณฑ์แห่งความมั่นคงนะคะ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนคุณเนี่ย เหมือนคนในครอบครัวมีความอบอุ่น คุณดูแล้วเป็นคนเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวนะคะ ตัดสินใจอะไรแล้วก็จะรีบทำรีบ ลงมือเลย เพราะฉะนั้นเขาก็มองเห็นแต่ด้านดีของคุณคุณนะ คบกันเพิ่งคบกันหรือเพิ่งคุยกัน ความสัมพันธ์มันก็จะมีโอกาสในการก้าวหน้าขยับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่กันค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ Four of Four of Cup Four of Wands ค่ะ Four of Wands Seven of Pentacles ค่ะ Chariot Five of Wands และ Ten of Cups ค่ะนะคะ ระวังการปีนเกลียวกันหรือทะเลาะกันขัดแย้งกันในเรื่องราวของคำพูดคำจานะคะ หรือการจับผิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าเกิดคุณเดินทางไปไหนแล้วไม่ได้รายงานไม่ได้บอกเขาหมดทุกอย่าง เขาก็จะเกิดการแอบไปดูแอบไปส่อง แอบไปจับผิด แล้วก็มาทะเลาะกันเป็นประปมเป็นประเด็นกัน เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังนะคะ จะทำอะไรก็ให้บอกกันแบบตรงไปตรงมาเลย อย่าให้เขามารู้ทีหลัง เดี๋ยวถ้ามารู้ทีหลังก็จะมองว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าไว้ใจไม่ได้ ไม่พูดอะไรแบบตรงไปตรงมา แล้วเดี๋ยวมันก็จะกลายมาเป็นเรื่องบานปลายใหญ่โตได้นะคะ ในเรื่องราวความสัมพันธ์ถือว่ายังมีความมั่นคงที่ดี และเขาก็มองว่าคุณเป็น ที่พักใจที่ มีความอบอุ่นนะคะ มีทั้งในเรื่องของความสุข มีทั้งในเรื่องของความเข้าใจที่เขาเรียกว่าคุยกันแล้วคลิก คุยกันแล้วลงตัวนะคะ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งใกล้ๆสิ้นเดือนที่จะเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งกันให้ระมัดระวังช่วงเวลาเหล่านั้นนะคะ ถ้าห่างกันได้ก็ห่างกันไปหรือเงียบๆใส่กัน แล้วก็ค่อยกลับมาคุยกันใหม่หลังจากใกล้ที่จะสิ้นเดือนแล้ว ถือว่าจะดีกว่าในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีเมถุนในสถานะนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อค่ะ มาถึงคนโสดกันค่ะนะคะ พลังงานของคนโสดชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้เป็นอย่างไรค่ะ ระวังสุขภาพค่ะ ไพ่ใบแรกออกมา เตือนให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องข้อขาข้อเข่ากระดูกอะไรต่างๆเหล่านี้ ระมัดระวังให้ดีค่ะนะคะ Ace of Swords Ten of Pentacles ค่ะ Six of Six of Wands นะคะ Ace of Cups และ Seven of Cups ค่ะ ชาวราศีเมถุนนะในสถานะโสดนะคะให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะคะด้านการเงินถือว่านะคะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเป็นลักษณะของการเงินที่ได้จากครอบครัวเป็นตัวส่งเสริมเป็นตัวผลักดันนะคะทำให้การเงินของคุณเนี่ยไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีปัญหาในด้านของความรักคุณกำลังมองหาใครสักคนหนึ่งที่ตรงใจนะคะซึ่งในช่วงเดือนนี้น่าจะมีใครหลายๆคนเข้ามาให้คุณเลือกสรรนะคะจะมีหนึ่งในนั้นแหละที่ทำให้คุณรู้สึกดี คุณก็ต้องรอบสังเกตดูดีๆว่าเป็นใครนะคะ มาดูซิว่าใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้กันบ้างนะคะ Nine of Wands ค่ะ Ace of Wands Seven of Pentacles Wheel of Fortune Knight of Swords Knight of Cups และสุดท้ายเป็น Four of Swords ค่ะนะคะ พลังงานของเขามองว่าเป็นพลังงานของคนที่คิดมุ่งมั่นริเริ่มเริ่มต้นที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆหรืออยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นให้มีการเงินเป็นกอบเป็นกำพลังงานของเขาคิดไปในด้านนั้นแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะส่วนในด้านของความรักดูแล้วนิ่งเฉยเพิกเฉยยังไม่ค่อยที่จะสดใสสักเท่าไหร่ในเรื่องราวของความรักชาวราศีเมถุนเองอาจจะไปตกหลุมรักเขาเองก็เป็นได้นะคะแต่ตัวเขาคนนี้โฟกัสเรื่องของการงานโฟกัสเรื่องของการหาเงินหาทองเขาอยากให้ตัวเองมีความร่ำรวยก่อนแล้วค่อยคิดถึงเรื่องความรักเพราะฉะนั้นคุณชาวราศีเมถุนก็อาจจะต้องศึกษาแล้วก็ดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบตกปากรับคำหรือตกล่องป่องชิ้นอะไรนะคะรอดูสถานการณ์ของอีกฝ่ายไปก่อนมาดูค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ Ace of Wands ค่ะ Ace of Cups Strength Five of Swords Six of Pentacles และ Ace of Pentacles ค่ะ จากหน้าไพ่ในเรื่องของหน้าที่การงานมีเกณฑ์ที่จะเดินทางการติดต่อการประสานงานการต่อยอดแตกขยายในด้านการงานมีค่อนข้างมากค่ะในด้านของการเงินคุณมักที่จะต้องลงทุนลงแรงหรือต้องเหนื่อยไปเงินมันถึงจะออกเพราะว่าถ้าเกิดคุณอยู่เฉยๆการเงินไม่กระเตื้องไม่สะพัดนะคะโชคหล่นปุ๊ไม่ค่อยมีมานะคะจะทำอะไรต้องไขว่คว้าด้วยตัวเองต้องบุกไปข้างหน้าต้องมีความคิดต้องมีไอเดียวางแผนให้ดีค่ะแล้วเดินตามแผนนั้นคุณจะประสบความสำเร็จนะชาวราศีเมถุนส่วนในด้านของความรักหรือคนรักเนี่ยเขาจะคอย support เป็นกำลังใจให้ให้คุณเนี่ยนะคะเข้าไปต่อสู้ปัญหาต่อสู้ชีวิตได้อย่างลงตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนคนนี้นะคะ คนคนนี้ อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนในรูปแบบของ คนที่ทำงานร่วมกันก็เป็นได้ที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลหรือเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในด้านของ การงานหรือในด้านของ ความรักมันน่าจะมาใกล้เคียงกันมาพร้อมๆกันอาจจะเจอความรักจากการทำงาน ก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้น สังเกตคนรอบข้างให้ดีอ่ะมาดูค่ะว่า ไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติม เอารัดเอาเปรียบ <laughs> ของขวัญอันน่าหลงไหล ไม่ทันตั้งตัวการเดินทาง ผู้คุ้มครอง และอิสรภาพค่ะอืม การพบเจอเจอใครสักคนหนึ่งบางทีอาจจะเจอเจอจากสภาวะอะไรที่มันน่าอึดอัดนะคะ มันน่าอึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียงกันหรือสถานการณ์เดียวกันก็ได้นะคะได้เจอเจอสถานการณ์แบบนั้นแบบไม่คาดคิดหรือไม่คาดฝันแล้วเขาก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็เป็นได้นะคะ คุณมีแนวโน้มที่ดีค่ะในแง่ของการได้รับการดูแลได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยไพ่บอกมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงกลางกลางเดือนไปจนถึงช่วงปลายเดือนค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีเมถุนในสถานะโสดนะที่คุณจะได้เจอเจอคนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแต่ในช่วงแรกๆจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเจอกับสถานการณ์อะไรที่น่าอึดอัดและทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าเหตุการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่คาดฝันมันทำให้คุณไปเจอเจอใครคนนั้นที่เขาเข้ามาเพื่อที่จะ เกื้อกูลคุณหรือเข้ามา รับฟังปัญหาคุณหรือตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันก็เป็นได้นะคะแล้วพอช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปก็อาจจะเกิดความรู้สึกสนิทชิดเชื้อนะคะแล้วก็เริ่มที่จะคุ้นเคยและคุ้นชินกันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณเจอเจอใครคนนี้นะคะพยายามก้าวตัวเองออกมาจากกรงให้อิสรภาพให้หัวใจของตัวเองเปิดรับพลังงานใหม่ๆเปิดรับใครคนใหม่นะคะเข้ามาไว้พิจารณาก็ถือว่าเป็นพลังงานที่น่าสนใจไม่เบาเลยในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เอาละค่ะฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จันแพทจะนำมาอัปโหลดให้เป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย